สวัสดีครับ รายการคิดบัญชีกับอาจารย์มานพในครั้งนี้นะครับ ผมจะมาอธิบายวิธีในการคำนวณและวิธีในการลงบันทึกบัญชี การแลกเปลี่ยนสินทรัพย์นะครับ คือในกิจการของเราเนี่ยครับมีสินทรัพย์อยู่ ไม่ว่าจะเป็นเงินสดตั๋วเงินสินค้าที่ดินอาคารและอุปกรณ์พวกนี้นะครับ เวลาที่เรามีมันอยู่เนี่ย ในบางครั้งเราอาจจะนำสินทรัพย์พวกนี้นะครับ ไปแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ใหม่กับบุคคลภายนอกมานะครับ วิธีในการแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ระหว่างเรากับบุคคลภายนอกเนี่ยมันก็จะมีหลักในการลงบันทึกบัญชีรับรู้กำไรรับรู้ขาดทุนนะครับ สำหรับการแลกเปลี่ยนสินทรัพย์นะครับ เราจะสามารถแบ่งประเภท ลักษณะในการแลกเปลี่ยนได้ 3 ลักษณะใหญ่ๆนะครับ ลักษณะที่ 1 ก็คือ การแลกเปลี่ยนนั้น มีเนื้อหาเชิงเศรษฐกิจนะครับ 2. การแลกเปลี่ยนนั้นไม่มี เนื้อหา เชิงเศรษฐกิจ และ 3 นะครับ ในการแลกเปลี่ยนนั้นไม่ทราบราคายุติธรรมของสินทรัพย์ที่นำไปแลกและไม่ทราบราคายุติธรรมของสินทรัพย์ที่ได้รับมานะครับ ไม่ทราบ ราคา ยุติธรรม ของ สินทรัพย์ ทั้งสอง ในกรณีที่มีเนื้อหาเชิงเศรษฐกิจกับไม่มีเนื้อหาเชิงเศรษฐกิจนั้นอาจจะมีคนสงสัยว่าแล้วมันดูอย่างไรว่ามันมีเนื้อหาเชิงเศรษฐกิจ หรือไม่มีเนื้อหาเชิงเศรษฐกิจนะครับ เราดูอย่างนี้นะครับ ถ้ามูลค่าของสินทรัพย์ที่เราเอาไปแลกกับสินทรัพย์ที่เราจะได้รับมาใหม่เนี่ยมันมีมูลค่าต่างกัน ถ้ามันมีมูลค่าต่างกันเนี่ยมันย่อมทำให้งบการเงินของเราเนี่ยนะครับก็คืองบแสดงฐานะการเงินเนี่ยแสดงการเปลี่ยนแปลงของมูลค่าอย่างมาก หมายความว่าถ้าสินทรัพย์ของเราเนี่ยมีมูลค่าเท่ากับ100ในขณะที่เรากำลังจะไปแลกกับสินทรัพย์ กับบุคคลภายนอกเนี่ยซึ่งสินทรัพย์ของบุคคลภายนอกเนี่ยมีมูลค่าเท่ากับ 100,000 ถ้าเราเอาไปแลกกับเขาเนี่ยนะครับมันก็ย่อมทำให้ มูลค่าที่เราจะได้รับเข้ามาเนี่ยมันมีมูลค่าเพิ่มขึ้น จาก100เนี่ยก็ไม่เอาแล้วเพราะเราเอาไปแลกแล้วเราจะได้รับเข้ามาถึง 100,000 มูลค่าที่เปลี่ยนแปลงไประหว่างมูลค่าสินทรัพย์ที่เรามีอยู่กับสินทรัพย์ที่เราได้รับเข้ามาใหม่เนี่ย มันเปลี่ยนแปลงไป อย่างมากมายเลยนะครับเราก็เลยเรียกว่ามันมีเนื้อหาเชิงเศรษฐกิจเพราะว่ามูลค่ามันเปลี่ยนแปลงไปมันทำให้ มูลค่าในงบแสดงฐานะการเงินนั้นมันเปลี่ยนแปลงฐานะของกิจการไปอย่างมากอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีคือเปลี่ยนมูลค่าที่สูงขึ้นหรือเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดีคือเปลี่ยนแปลงให้มูลค่ามันลดลงเมื่อมันเปลี่ยนแปลงอย่างมากเนี่ยเราก็เลยเรียกว่ามันมีเนื้อหาเชิงเศรษฐกิจนะครับ ส่วนในกรณีที่ไม่มีเนื้อหาเชิงเศรษฐกิจเนี่ยก็จะยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับ เรามีสินทรัพย์ของเราอยู่ด้วยมูลค่า100 บาท และเรากำลังจะไปแลกกับสินทรัพย์ของบุคคลภายนอกเนี่ยซึ่งสินทรัพย์ของบุคคลภายนอกเนี่ยมีมูลค่าอยู่เท่ากับ98 บาท เรากำลังจะแลกเปลี่ยนกัน ดังนั้นพอเราเอาไปแลกเนี่ยสินทรัพย์ที่เราได้รับเข้ามาเนี่ย เราก็จะต้องบันทึกในสมุดบัญชีของเรา 98 บาท เราจะเห็นว่าไอ้ตัวเนี้ย100 เราก็จะเอาไปแลก เราก็เอาไปให้กับเขา แล้วเราได้สินทรัพย์มูลค่า 98 มา ความแตกต่างของมันเนี่ย มันมีความแตกต่างกันอยู่แค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง ระหว่าง 100 กับ 98 มันต่างกันอยู่นิดหน่อยนะครับ เมื่อมันต่างกันอยู่นิดหน่อยเนี่ย การแลกเปลี่ยนในครั้งนี้เนี่ยไม่ได้ทำให้งบแสดงฐานะการเงินมันเปลี่ยนแปลงมูลค่าของกิจการ เท่าไหร่ คือมันเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย เมื่อมันเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเนี่ยเราก็มองว่ามันไม่มีเนื้อหาเชิงเศรษฐกิจนั่นเอง คือถ้าเกิดเปลี่ยนแปลงมากเราเรียกว่ามันมีเนื้อหาเชิงเศรษฐกิจ เพราะมันทำให้งบการเงินนั้นมันเปลี่ยนแปลงมูลค่าได้ แต่ถ้าเกิดมันเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยเราเรียกว่าไม่มีเนื้อหาเชิงเศรษฐกิจ คราวนี้อาจจะมีคนถามว่า แล้ว เล็กน้อยกับจำนวนมากนั้นมันวัดจากอะไร มันดูยังไงว่ามันแตกต่างกันมากแตกต่างกันน้อยนะครับ คือตามทฤษฎีแล้วเนี่ยไม่มีหนังสือไหนเขียนอย่างชัดเจนว่ามันจะต้องแตกต่างกันเท่าไหร่ ถึงจะเรียกว่ามันแตกต่างมาก หรือมันจะต้องแตกต่างกันเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าแตกต่างน้อย แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยถ้าเกิดมัน อยู่ภายใน 10% แตกต่างกันมูลค่ามันแตกต่างกันเนี่ยไม่เกิน 10% เนี่ยผมก็ว่ามันถือว่าเป็นความแตกต่างที่ไม่มีนัยสำคัญ เมื่อไม่มีนัยสำคัญก็อยู่ในหัวข้อแลกเปลี่ยนแล้วไม่มีเนื้อหาเชิงเศรษฐกิจ คือมันแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ เราก็เรียกว่ามันไม่มีเนื้อหาเชิงเศรษฐกิจนะครับ หรือในตอนสอบเนี่ยผมก็จะระบุไปเลยว่าการแลกเปลี่ยนนั้นมีเนื้อหาเชิงเศรษฐกิจไหมหรือไม่มีเนื้อหาเชิงเศรษฐกิจเพื่อไม่ให้นักศึกษาเนี่ยเกิดความสับสนว่า จะวิเคราะห์ยังไงว่ามันมีความแตกต่างในเนื้อหาเชิงเศรษฐกิจหรือไม่นะครับ ดังนั้นไม่ต้องกังวลใจว่าจะวิเคราะห์ผิดพลาดสำหรับมูลค่าที่มันเปลี่ยนแปลงไป ถ้าตอนที่สอบหรือตอนที่ทำแบบหัดผมจะระบุไปในโจทย์เลยว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ ในเชิงเศรษฐกิจหรือไม่นะครับ นี่คือสิ่งที่เราควรจะต้องรู้นะครับว่าในการแลกเปลี่ยนสินทรัพย์นั้นมีอยู่ด้วยกัน3ประเภทนะครับ ในการแลกเปลี่ยนนั้นนะครับ อาจจะมีกำไรหรือขาดทุนเกิดขึ้นจากการแลกเปลี่ยนก็ได้นะครับ ดังนั้นเราจะต้องมาพิจารณากันว่า กิจการจะมีกำไรหรือขาดทุนจากการแลกเปลี่ยน หลักในการพิจารณาขั้นแรกเลยนะครับ ว่าจะเกิดกำไรหรือขาดทุนจากการแลกเปลี่ยนนะครับ เราพิจารณาดังนี้นะครับ ให้เราเปรียบเทียบ ราคาบัญชี กับ ราคา ยุติธรรม ที่เป็นสินทรัพย์ที่เราจะนำไปแลกนะครับ ขอย้ำนะครับเป็นสินทรัพย์ของเรา ก็คือสินทรัพย์เก่าที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับ ให้เราพิจารณาเฉพาะสินทรัพย์ของเรานะครับมูลค่าสินทรัพย์ที่เราจะนำไปแลก เปรียบเทียบราคาบัญชี กับราคา ยุติธรรม ถ้าราคาบัญชี น้อยกว่าราคายุติธรรมนะครับราคาบัญชีน้อยกว่า ก็แปลว่า จะเกิดกำไรครับจะเกิดกำไรจากการแลกเปลี่ยน เพราะว่า ในสมุดบัญชีของเราเนี่ยบันทึก2อย่างเงี้ยนะครับแต่ยุติธรรมเนี่ยบันทึก10ก็แปลว่า ในท้องตลาดทั่วไปมองว่าสินทรัพย์ของเรามีมูลค่าถึง10บาท ดังนั้นก็จะเกิดกำไรเพราะว่าเราบันทึกในสมุดบัญชีเราแค่2เองนะครับรับรู้กำไรเลยนะครับ ถ้าเกิดบัญชีน้อยกว่า แต่ถ้าเกิด บัญชี มากกว่าบ้างจะเป็นยังไงครับ นะครับราคา บัญชี มากกว่าราคา ยุติธรรม ถ้าบัญชีมากกว่าเช่นบัญชีมี8ยุติธรรมมี1เราบันทึกเอาไว้ในสมุดบัญชีของเรา8นะครับแต่ว่าท้องตลาดเขามองว่าสินทรัพย์ของเรามีมูลค่าแค่เพียง1ดังนั้นก็แปลว่า ราคาของเราเนี่ยมันตก มูลค่ามันมากเกินกว่าราคายุติธรรมนะครับก็เกิดผลขาดทุน เนี่ยนะครับคือหลักที่เราควรจะต้องทราบ ถือว่าเป็นเรื่องหลักเลยนะครับที่เราจะต้องมีการคำนวณก่อนที่จะบันทึกการแลกเปลี่ยนสินทรัพย์พิจารณาก่อนว่าสินทรัพย์ที่เรามีอยู่นั้นมันเกิดกำไรหรือขาดทุนภายในกิจการหรือไม่เพราะว่าเรากำลังพิจารณาสินทรัพย์ของเราคือสินทรัพย์เก่าที่เรามีอยู่นะครับก่อนที่เราจะนำไปแลกเปลี่ยนเนี่ยเราต้องมาพิจารณาก่อนว่าเกิดกำไรหรือขาดทุนนะครับเมื่อเราพิจารณาขั้นนี้ได้แล้วเราก็มาเข้าสู่พิจารณาทีละเรื่องกันนะครับ มาพิจารณาทีละเรื่องกันหลังจากที่เราเข้าใจ คัมภีร์หลักของเราแล้วว่าจะเกิดกำไรขาดทุนนั้นดูอย่างไรนะครับต่อไปมาดูว่าในแต่ละเรื่องเนี่ยมันก็จะมี การยอมให้รับรู้กำไรและขาดทุนนั้นแตกต่างกันไปนะครับมาดูกรณีที่1ก่อน การแลกเปลี่ยนนั้นมีเนื้อหาเชิงเศรษฐกิจหมายความว่าสินทรัพย์ที่เรานำไปแลกกับสินทรัพย์ที่เราจะได้มานั้นมันมีมูลค่าที่แตกต่างกันอย่างมากนะครับมันก็ต้องมีการรับรู้กำไรและขาดทุนอย่างชัดเจน ดังนั้นกรณีมีเนื้อหาเชิงเศรษฐกิจนั้น สรุปได้ว่า ถ้าเกิดกำไรนะครับก็ให้รับรู้กำไร และถ้าเกิดขาดทุนนะครับก็รับรู้ขาดทุน เนื่องจากมันมีเนื้อหาเชิงเศรษฐกิจนะครับ มีกำไรก็รับรู้กำไร มีขาดทุนก็รับรู้ขาดทุนอย่างชัดเจนนะครับ มันเป็นไปได้นะครับ กรณีที่เราเอา อุปกรณ์สำนักงานไปแลกกับที่ดิน ซึ่งมันมีมูลค่าแตกต่างกันอย่างมากเนี่ยนะครับ เวลาแลกเปลี่ยนกันเนี่ย มันจะต้องมีกำไรหรือขาดทุนอย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นกรณีที่มันมีความแตกต่างกัน ซึ่งมีเนื้อหาเชิงเศรษฐกิจให้รับรู้กำไรและขาดทุนทันทีนะครับ ในกรณีที่ 2 ไม่มีเนื้อหาเชิงเศรษฐกิจ กรณีที่เวลาที่เราเอาสินทรัพย์ไปแลกเปลี่ยนแล้วมูลค่าที่เราไปแลกเปลี่ยนกับมูลค่าที่เราจะได้รับมาใหม่ มันมีมูลค่าไม่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญเนี่ย ก็แปลว่าราคามันใกล้เคียงกัน เวลาราคามันใกล้เคียงกันเนี่ย มันก็อาจจะพิจารณาได้ว่า ในการแลกเปลี่ยนครั้งนี้อาจจะไม่มีเงินสดเข้ามาเพิ่มเติมในการแลกเปลี่ยน หรือบางครั้งมันอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อย เราอาจจะต้องมีการจ่ายเงินสำหรับการแลกเปลี่ยนไปเพื่อเพิ่มมูลค่าของสินทรัพย์เรา ให้มันมีมูลค่าสูงขึ้นเพื่อแลกกับสินทรัพย์ใหม่นะครับ ผู้ที่แลกเนี่ยเขาจะได้ยอมที่จะแลกเปลี่ยนกับเรา ถ้าเกิดสินทรัพย์ของเรานั้นมันมีราคาถูก เราก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มไป หรือในบางครั้งเนี่ย สินทรัพย์ของเราเนี่ยมันมีมูลค่าที่แพงกว่าราคาของสินทรัพย์ใหม่ที่เราจะเอาไปแลก เราก็จะต้องเรียกร้องเงินจากคนที่จะแลกสินทรัพย์กับเรา เพราะว่ามูลค่าของเรานั้นมีราคาสูงกว่าสินทรัพย์ของเขา เราก็บอกว่าคุณเอาสินทรัพย์มาแลกเปลี่ยนกับเราก็ได้นะ แต่คุณต้องเพิ่มเงินในการแลกเปลี่ยนนะครับ ดังนั้นสรุปได้ว่ากรณีที่เราแลกเปลี่ยนกันแล้ว ไม่มีเนื้อหาเชิงเศรษฐกิจเนี่ย มันอาจจะมีเงินสดเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้ หรือไม่มีเงินสดมาเกี่ยวข้องก็ได้นะครับ ดังนั้นในหัวข้อนี้จะมีหลักในการพิจารณาด้วยกัน 3 ข้อย่อยๆ 2.1 2.2 และก็ 2.3 3 ข้อย่อยๆคืออะไรครับ 3 ข้อย่อยๆคือ ข้อที่ 1 นะครับ การแลกเปลี่ยนนั้นอาจจะไม่มีเงินสดเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะว่าถ้าเกิด หัวข้อนี้บอกว่าไม่มีเนื้อหาเชิงเศรษฐกิจ ก็เป็นไปได้ว่าสินทรัพย์ทั้งสองเพศนั้นมีราคาเท่ากันพอดี ดังนั้นเวลาแลกเปลี่ยนก็ไม่มีใครเรียกร้องเงินระหว่างกันนะครับ หัวข้อแรกคือไม่มี เงินสด มาเกี่ยวข้อง หัวข้อที่ 2 ก็จะสมมุติว่า ในการแลกเปลี่ยนนั้นเนี่ย มีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะครับ โดยกรณีมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง ผมจะสมมุติว่ากรณีนี้จะเป็นกรณีที่ ได้ รับเงิน จากการแลกเปลี่ยนนะครับ เป็นไปได้ เพราะว่าถ้าสินทรัพย์ของเราเนี่ยมันมีมูลค่ายุติธรรมเนี่ยสูงกว่าสินทรัพย์ที่เราจะได้รับมาเนี่ยเราก็จะต้องเรียกร้องให้เขาเนี่ยจ่ายเงินมาให้กับเราในการแลกเปลี่ยน ดังนั้นเมื่อเขาจ่ายเงินมาให้กับเรา เราก็จะเป็นผู้รับเงินในการแลกเปลี่ยนครั้งนี้ ก็เข้าสู่หัวข้อได้รับเงินจากการแลกเปลี่ยน และ 2.3 ก็คือในบางครั้งสินทรัพย์ของเรานั้นมีมูลค่าต่ำกว่าสินทรัพย์ที่เรากำลังจะแลก เมื่อสินทรัพย์ของเราต่ำกว่า เราจะต้องจ่ายเงินเพิ่มนะครับ ดังนั้นหัวข้อ 2.3 ก็คือในการแลกเปลี่ยนนั้นจ่ายเงิน เนี่ยนะครับ เวลาที่เป็นการแลกเปลี่ยนที่ไม่มีเนื้อหาเชิงเศรษฐกิจนั้นจะต้องพิจารณาว่ามีเงิน ได้รับเงินหรือจ่ายเงินนะครับ อาจจะมีคนสงสัยว่า ทำไมกรณีที่มีเนื้อหาเชิงเศรษฐกิจเนี่ย ไม่มาแจกแจงเป็นหัวข้อย่อยๆเหมือนกับหัวข้อที่2บ้างนะครับ ผมก็จะบอกงี้นะครับว่าในกรณีที่เป็นการแลกเปลี่ยนที่มีเนื้อหาเชิงเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ ของที่เอาไปแลกกับของที่จะได้รับมาเนี่ยมันมีราคาแตกต่างกันเมื่อมันมีราคาแตกต่างกันเนี่ยนะครับก็ต้องมีการรับเงินหรือการจ่ายเงินจากการแลกเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าของมันต่างกันและไม่ว่าจะรับเงินหรือจ่ายเงินจากการแลกเปลี่ยนเนี่ย ถ้าเกิดกำไรก็ให้รับรู้กำไรถ้าเกิดขาดทุนก็ให้รับรู้ขาดทุนดังนั้นผมก็เลยไม่มาจำแนกย่อยๆนะครับเพราะว่ามันเป็นหลักตายตัวเลยว่าถ้าเกิดกำไรให้รับรู้กำไรและถ้าเกิดขาดทุนให้รับรู้ขาดทุนนะครับส่วนกรณีที่ ไม่มีเนื้อหาเชิงเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ได้รับรู้ง่ายอย่างหัวข้อแรกมันจะต้องพิจารณาเป็นรายข้อๆไปนะครับเรามาดูกันนะครับว่ามันจะต้องมาพิจารณาเป็นรายข้อๆอย่างไรนะครับ กรณีแลกเปลี่ยนและไม่มีเงินมาเกี่ยวข้อง กรณีนี้นะครับ ให้เรา ไม่ รับรู้ กำไร คือไม่ต้องรับรู้กำไรนะครับถ้าไม่มีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ถ้าเกิดขาดทุนเนี่ยให้รับรู้ขาดทุนครับ ต่อไปนะครับ กรณีได้รับเงิน กรณีได้รับเงินเนี่ย เวลามีกำไรนะครับ ให้รับรู้ กำไร บางส่วน เฉพาะส่วนที่ขายเท่านั้นนะครับส่วนถ้าเกิดขาดทุนนั้นนะครับให้รับรู้ ขาดทุนทันที กรณีจ่ายเงินจากการแลกเปลี่ยน กรณีจ่ายเงินนะครับ ถ้ากำไร ไม่รับรู้กำไร ไม่ให้รับรู้กำไรนะครับจ่ายเงินแล้วไม่ให้รับรู้กำไร แต่ถ้าเกิดขาดทุนก็ให้รับรู้ ขาดทุนครับ เห็นไหมฮะมัน พิจารณาเป็นรายย่อยๆไปนะครับสำหรับหัวข้อที่ไม่มีเนื้อหาเชิงเศรษฐกิจนะครับแต่อย่างไรก็ตามหลักในการ พิจารณาของผมก็คือว่า ไม่ว่าจะมีเนื้อหาเชิงเศรษฐกิจหรือไม่มีเนื้อหาเชิงเศรษฐกิจก็ตามถ้าขาดทุนเนี่ยให้รับรู้ทันทีเห็นไหมฮะ ถ้าขาดทุนให้รับรู้ทันทีเลยนะครับ ให้เราจำอย่างนี้แล้วกันว่า ไม่ว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนแบบใดถ้ามันมีผลขาดทุนให้รับรู้ขาดทุนทันทีโดยใช้หลักความระมัดระวังนะครับ คำว่าหลักความระมัดระวังนะครับถ้าเกิดจะให้พิจารณาโดยง่ายๆเลยก็คือว่านักบัญชีเนี่ยเวลาที่เขาจะจัดทำงบการเงินเนี่ยนะครับเขาจะยอมรับที่จะแสดงงบการเงิน ให้ออกไปในทางที่ไม่ดี ดีกว่าที่จะออกไปในทางที่ดี แล้วผู้ใช้งบนั้นจะตัดสินใจอ่านงบการเงินอย่างผิดพลาดนะครับ ดังนั้นเวลานักบัญชีลงบัญชีนั้น ก็จะยอมรับผลขาดทุน หรือยอมรับสิ่งที่ไม่ดีในงบการเงิน ซึ่งเขาใช้หลักความระมัดระวัง แต่ถ้าเกิดกำไรเนี่ยจะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบเลยว่ามันเกิดกำไรแน่นอนหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดไม่เกิดกำไรแน่นอนแล้วไปลงบันทึกบัญชีไปเนี่ยมันทำให้งบดูดี เวลาผู้อ่านงบการเงินเข้าไปอ่านเนี่ยก็อาจจะทำให้งบ มันดูดี แล้วเขาอาจจะตัดสินใจผิดพลาด กับงบการเงินของบริษัทนั้นได้นะครับ ดังนั้นหลักความระมัดระวังก็คือยอมรับที่จะบันทึกบัญชีให้งบการเงินไม่ดี ดีกว่าที่จะให้งบการเงินมันดูดีนะครับ นี่คือความหมายของหลักความระมัดระวังนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเราไม่ต้องไปสนใจถึงขนาดนั้นนะฮะ เราสนใจถึงว่าหลักในการลงบันทึกบัญชีมันเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ นี่คือสิ่งที่เราควรจะต้องทราบระหว่างมีเนื้อหาเชิงเศรษฐกิจกับไม่มีเนื้อหาเชิงเศรษฐกิจนะครับ กรณีไม่มีเนื้อหาเชิงเศรษฐกิจเนี่ยจะต้องพิจารณาเป็นรายย่อยๆ ตามที่ผมเขียนไปนะครับ สำหรับในหัวข้อที่3นะครับก็คือ เมื่อการแลกเปลี่ยนนั้นไม่ทราบทั้งราคายุติธรรมของสินทรัพย์ใหม่และสินทรัพย์เก่านั้นจะทำอย่างไร หัวข้อที่3นั้นจะค่อนข้างง่ายเลยนะครับ เมื่อเราไม่ทราบราคายุติธรรมนั้น เราก็ไม่รับรู้ทั้งกำไรและไม่รับรู้ทั้งขาดทุนเลยนั่นเองนะครับ ดังนั้นในหัวข้อที่3นะครับ สรุปได้ว่า ไม่รับรู้ กำไร และไม่รับรู้ ขาดทุนนะครับ นี่ก็คือหลักการนะครับสำหรับการลงบันทึกบัญชีการแลกเปลี่ยนสินทรัพย์นะครับ เรามีหลักการอยู่ด้วยกัน3ข้อจำง่ายๆเลยนะครับ กรณีมีเนื้อหาเชิงเศรษฐกิจข้อที่1กับไม่ทราบราคายุติธรรม ของสินทรัพย์ทั้ง2ชนิดข้อที่3เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน เราดูนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไง กรณีมีเนื้อหาเชิงเศรษฐกิจ รับรู้กำไรและรับรู้ขาดทุนทันทีนะครับ กรณีที่3ไม่ทราบราคายุติธรรม ไม่รับรู้ทั้งกำไรและไม่รับรู้ทั้งขาดทุนนะครับ มันแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ ส่วนหัวข้อที่2นั้นค่อนข้างยากเพราะว่าเราจะต้องมาพิจารณากันว่ามันเป็นตามหัวข้อย่อยแบบใดนะครับ นี่คือ หลักทฤษฎีนะครับสำหรับการลงบันทึกบัญชีการแลกเปลี่ยนสินทรัพย์นะครับ เดี๋ยวในเนื้อหาถัดไปนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ผมได้มีการยกตัวอย่างไว้หลายข้อเลยนะครับ ว่าจะรับรู้กำไรอย่างไร จะรับรู้ขาดทุนอย่างไร และไม่รับรู้อย่างไรนะครับ